คนคะ เห็นต้าตัวเท่านี้แต่ต้ากินเก่งมากเลยนะ ชาบูบุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นได้หมดเลยค่ะ ยิ่งเนื้อสัตว์ไม่ต้องพูดถึงฟาดเรียบ กินเก่งแบบนี้แต่ก็ยังอยากจะหุ่นดีหุ่น firm อยากดูแลสุขภาพตัวเอง แต่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวมันคงไม่พอค่ะ ด้วยวัยที่จะใกล้เลข สาม แล้วเลยต้องมีตัวช่วย นี่เลย Balporo Bbae Plus เม็ดฟูที่จะช่วยให้ระบบเผาผลาญและระบบขับถ่ายดีขึ้น เพราะมีสารสกัดจากผลส้มแขก แถมยังมีวิตามิน บี สาม และ บี ห้า ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยต้าจะพกไปทานหลังอาหาร สามสิบ นาทีกับทุกมื้อเลยค่ะ เขาจะช่วยควบคุมการดูดซึมไขมันออกจากร่างกายได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ ที่ทานก็ง่ายมากแค่หย่อนเม็ดฟูลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รอให้เม็ดฟูละลายค่ะ ทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดตามน้ำหนักเลยค่ะ ใครหุ่นดีหุ่น firm กระชับอยู่แล้ว อยากรักษาหุ่นเอาไว้ก็ทานแค่ หนึ่ง เม็ดส่วนใครอยากลดน้ำหนักก็ สอง เม็ดไปเลยค่ะ เม็ดฟูละลายนะคะ ก็มาลองทานกันเลย รสชาติก็คืออร่อยมากทุกคนทานง่ายมากๆเลยค่ะ
ไหนนะคะที่มีไขมันหน้าท้องไขมันส่วนเกิน ไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย แนะนำเลยค่ะว่าน้องอ่ะเป็นตัวช่วยที่ดีมาก นี่คือผลลัพธ์ที่ต้าทานไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็คือหุ่นดูเพรียวดูกระชับขึ้นเยอะเลย บวกกับการออกกำลังกายด้วยทำให้หน้าท้องดูลดลงไปเยอะเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่กล่องราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท กล่องในราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จุกๆไปเลย สาม กล่อง ฟรี ครีมสลายไขมัน ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ Website นี้เลย หรือจะเป็น Facebook ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยดีๆแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ใครอยากหุ่นดีต้องตำเลย